สวัสดีค่ะ ตอนนี้ได้เวลาที่ครูดาจะมาเก็บมะนาวแล้วนะคะ ทุกคนนั่งนะ ช่วยคุณครูเขาเก็บลำไยนิดๆหน่อยๆนะไม่ได้อะไรมากมายนะ เดี๋ยวครูดาจะขออนุญาตนะ ตอนนี้คุณครูเก็บลำไยใส่กระสอบนะครูดาก็จะขออนุญาตเก็บมะนาวใส่กระเป๋านะคะ เอาไปทานมะนาวสดนะคะ มะนาวลูกใหญ่ ๆ เลยนะคะ ทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวครูดาเอากล้องไว้ตรงนั้นก่อนนะ แดดร้อนมาก มะนาวลูกใหญ่ๆ หมด หมด ไหวไหม ยกไหวไหม
ขาของพี่มันครับ มันมาห้าของครูดานะแต่มันครับ
ฮะ
ขายังเหอะ
คุณครูบอกว่าเอาลูกใหญ่ๆนะดูแล้วมันก็ใหญ่หมด <laughs> ดูยังไงมันก็ใหญ่หมดอ่ะนะดูไม่ออกนะ ลูกไหนก็ใหญ่หมดเลยอ่ะทุกคนนะ ดูแล้วมันเหมือนกันหมดเลยอ่ะ นะ เลือกไม่ถูกเลือกไม่ถูกนะ วันนั้นคุณครูไปก็เป็นโอ้โหเป็นกี่กระสอบน่ะ
ทำน้ำยาล้างจาน
คุณครูเข้าไปทำน้ำยาล้างจานนะคะ โอ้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 มดเข้า กางเกง โอ้ลูกเหมือนส้มเลยทุกคน เหมือนส้มเลย ลูกใหญ่มาก ลูกไหนก็ใหญ่ เก็บไม่ถูก เก็บไม่ถูกอันไหนก็ใหญ่ ครูดาวไปบีบสดๆนะ กินกำละ3 แกนครูวันนั้นนะ
โอ้อ่อนหมดเลย
ใส่บึกกะกั้นใจลืนบึกแล้วก็น้ำล้างเองอะ ไปดีท็อก ไปเดี๋ยวเราย้าย โอ้เหนื่อย โอ้ต้นเมื่อกี้ได้เยอะมากเลยตั้งหลายสิบลูกนะ ไป เดี๋ยวกูดา พาให้ดู โอ้มดนะทำไมมดมันมาออกกล้องเนี่ย มดมาออกกล้อง ฮะ จะไปแล้วเหรอ เที่ยงนะ โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาเก็บต้นนี้ มันร่วงหมดเลยทุกคน ดูดิ นะดูมันร่วงนี่ เหลืองเต็มต้นเลยนะ มันร่วงเหลืองเต็มต้นเลยไปเดี๋ยว โอ้นะ ถ้าบอกว่าถ้าไม่ร่วงลูกเล็กก็ไม่โต เราจะเอาแบบเขียวๆเนาะ เราจะเอาแบบเขียวๆ ยังไม่ได้อะไรเลยหน่อไม้ยังไม่ได้เลย <laughs> นะ โอ้โหนี่มันร่วงหมดเลยทุกคนเหลือแต่ลูกเล็กแล้วนะคะ ต้นนี้ร่วงหมดแล้วนะคะไปเราไปเอาต้นต่อไปนะคะ ไปเอาต้นต่อไปนู่นนะคะ แดดแรงมากค่ะตอนนี้ใกล้เที่ยงแล้วนะคะทุกคนนะ นี่นะ เดี๋ยวเอาต้นนี้ ต้นนี้ก็ร่วงนะคะต้นนี้ก็ร่วง นะกล้องครูดาก็จะดับนะคะ ต้นนี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ต้นนี้ไม่สวย เก็บต้นนี้ เยอะนะคะเยอะเอาเยอะๆ <laughs> แต่ว่า นะ ครูดาเอาไปผึ่งไว้นะ ครูดาจะเอาไปผึ่งไว้ ไม่ได้ห่อนะ เอาไปผึ่งไว้ในถาดนะ วันละ3 ลูก4 ลูกนะคะก็พอดีหมดนะคะ ไปต่อนะเอาเลือกแต่ลูกใหญ่ๆนะคะเลือกเอาแต่ลูกใหญ่ๆ นะเราเอาแต่ลูกใหญ่ๆนะ อย่างเงี้ย เหนื่อยนะนี่เดินแค่นี้ <laughs> อยู่กลางแดดนะ เนี่ยลูกใหญ่ๆอย่างเงี้ย นะ เนี่ยดูสิเท่าส้มเลยอ่ะทุกคน เท่าส้มเลย คุณครูบอกว่าแก่ ดูมะนาวแก่ยังไงนะคะคุณครูก็ให้เคล็ดลับบอกว่าดูผิวมันมันนะผิวใสๆนะคะ ลูกเล็กลูกใหญ่ไม่ว่ากันแต่ดูผิวมันนะคะ ลูกเล็กลูกใหญ่ไม่ว่านะแต่ดูผิวมันให้มันดูผิวมัน อย่างต้นนี้เห็นไหมอย่างต้นนี้มันเป็นผิวไม่มันลูกเขียวๆนะคะ เราไม่เอานะคะ เนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นลูกเขียวๆนะ มันยังไม่มัน ไปต่อนะ เราครูดาก็จะเลือกเอาแต่ลูกใหญ่ๆนะ <laughs> นะลูกเอาแต่ลูกใหญ่ๆแก่ๆนะ นี่ นะ โซนนี้นะ เดี๋ยวกล้องครูดามันก็จะร้อนนะร้อนแล้วก็เดี๋ยวมันก็จะดับนะคะ นะ นะเดี๋ยวครูดาจะเก็บแถวต้นนี้ ต้นนี้เยอะมากนะ มาเอามะนาวนะคะ ส่วนลำไยนะกินเยอะไม่ได้นะคะครูดาร้อนใน เดี๋ยวมีอาการนะคะ ลูกใหญ่ๆลูกใหญ่ๆ แต่ว่าลำไยเดี๋ยวจะขอไปอยู่นะสักอย่างละนิดละหน่อยนะคะ มีพันธุ์อีดอนะคะ มีพันธุ์อีดอกับพันธุ์พวงทองนะคะเดี๋ยวคุณอาจะเอาไปชิมนะ อย่างละกำมือเนาะนะคะ กินเยอะไม่ได้กินเยอะไม่ได้นะคะ มดแดง <laughs> เมื่อกี้มดแดงที่ไอ้พุ่มลำไยค่ะทุกคนนะ มดแดงที่พุ่มลำไยนะคะ นะ มันเขาบอกว่าเอาดูผิวมัน ผิวมันนะจะลูกเล็กลูกใหญ่ไม่ว่าเนี่ยนะ โอเคค่ะทุกคน ได้แล้วพอแล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยมาขอแกอีก <laughs> นะหมดแล้วค่อยมาขอนะคะ อย่าเอาไปหลายเดี๋ยวมันเน่า นะกินไม่ทันนะคะ เดี๋ยวจะกินบ่ทันนะเดี๋ยวไปขอลำไยแก เอาลำไยใส่ ให้เต็มกระเป๋านี่ก็พอละทั้งลำไยทั้งมะนาว นะ กินเสร็จก็ไปโรงพยาบาล กินเสร็จก็ไปโรงพยาบาลเลยนะกินทุเรียนไอไม่ใช่ทุเรียนอะไรนะ ลำไย <laughs> หวานเจี๊ยบเลยทุกคนนะคะนี่เดี๋ยวจะให้ดูนะไม่รู้คุณครูเก็บใส่กระสอบยังไม่หมดเลยนี่นะ เนี่ย คุณครูจะเอาไปส่งไปต่างจังหวัดนะ เนี่ย
เห็นกระสอบ
นะ นี่เมื่อกี้เรานั่ง ไหนละบัดนี่
อันนี้ลูกร่วงเอาไปขาย
เรานั่งไหนละมองโบเห็น ไหนละ อันนี้ไง นะ เนี่ย แว่นครูดานี่เรานั่งเด็ดลำไยกันตรงนี้อ่ะขอเอากล้องไว้ในร่มหน่อยเนี่ยเห็นไหม ไหนคุณครูนั่งเอานี่นะ แล้วก็จะนั่งเด็ดเอาใบมันออกนะที่คุณครูเอาไปส่งนะคะเป็นพวงพวง อันนี้ไว้ให้หนูเหรอ โอเค
พอก่อน
พอ
ถ้าไม่พอก็เอาอีก
เดี๋ยวจะให้ดูก่อน รวบรวมกัน อันนี้พันพวงทองเนาะ
เหมือนงาม
อันนี้พวงทองเนาะ
อันนี้หน่วยม็อกขนาดนี้
อันนี้พวงทองเนาะ
เปิดกล้องอยู่ป่ะ
เปิด
<laughs> เอามาถ่ายเอามาถ่ายเอามาถ่ายที่รูดร่วงเลยดิ
ยัง วิดีโอ อันนี้คือ นี่คือเห็นชัดไหมเอ่ยนะนี่นะอันนี้คือลำไยพันพวงทองนะคะ นะ เนื้อมันจะออก
เหลือง
เหลืองๆนะคะออกสีเหลืองสีทองนะ
หนากรอบ
หนากรอบเม็ดเล็กนะคะนี่นะหวาน แต่ไม่เจี๊ยบ ครูดาว่าไม่เจี๊ยบเท่าอีดอเนาะ เนี่ยต้นตรงนี้คือต้นอีดออันนี้ต้นพวงทองนะอันนี้คือพวงทองนะเดี๋ยวครูดาจะให้ดูอีดอนะคะ
ดอหวานกว่าจ้ะ พวงทอง
สอง อีฟแต่ว่ะ
เดี๋ยวต้องถ่ายแกะเนื้อเทียบ
นี่ไงเดี๋ยวหนูจะถือสองพวงเนี่ย อันนี้อีดอต้นนี้ก็ว่าสวยแล้วนะ แต่ครูดาเก็บ ไม่สวย <laughs> แต่ครู ดาจัดเม็ดมันไม่สวย เดี๋ยวจะให้ดูเทียบกันนะ
โอ้ยปวดขา
เดี๋ยวจะให้เปรียบเทียบกันดู ซ้ายมือตรงนี้ครูดาคืออีดอนะคะ อันนี้พวงทองนะคะ ดูแล้วไม่ต่างกันเท่าไหร่นะแต่ว่ารสชาติและเนื้อสีของมันไม่เหมือนกันนะพวงทองจะออกเป็นสีเหลืองๆถ้าอะไรนะอะไรชมพูอ่ะครู มันมีสีชมพูคืออะไร
ลำไยสีชมพู
ลำไยสีชมพูข้างในมันก็จะออกชมพูอันนี้พวงทองออกเนื้อออกเหลืองๆนะคะอันนี้อีดอเนื้อขาวนะคะความหวานต่างกันเล็กน้อยนะคะเนื้อหนานุ่มนะคะหนาหวานอันนี้ก็เนื้อหนาหวานเจี๊ยบนะคะอันนี้พวงทองอันนี้อีดอเดี๋ยวครูดาก็จะเอาไปประมาณชิมประมาณนี้
เหลืองน้ำผึ้ง
นะ เอา ที่ไม่นี่คือพวงทองเนาะ นี่คือพวงทอง
แกะให้ดู
อันนี้อีดอ
เอาอีดอมาแกะหน่อย
อีดอเอาใส่ไหน จะเอา ไม่เอาปนกัน
แกะ
แล้วว้ายบ่ได้หน่อไม้ แค่ละหักหน่อไม้หน่อยไหม
มาถ่ายที่ว่างเหรอ
เดี๋ยวไปทำสวยๆ อันนี้อีดอนะคะ ใส่นี้นะครูดาจะเอาไม่เอาปนกันนะเพราะครูดาดูไม่ออก
แล้วอะไรอ่ะ
<laughs> นะเดี๋ยวไปถึงบ้านครูดาจะจัดสวยๆนะ จัดสวยๆแล้วทำคลิปให้คุณครูด้วยนะคะ อันนี้คือ อีดอ นะคะ อีดอต้นนี้นะคะ อันนี้คุณพวงทองนะคะ
เอาบ่ถ่าย
เราเอาไปเราไปเด็ดไหมครู
บ่ถ่ายบ่ถ่ายอันนี้เหรอ ที่อยู่ร่วง มันรุดร่วง
เอาล่วงสัก3 กรัม จะเอาไปใส่จานถ่าย คัด พอเอาหนัก เป็นโตดโมโตดครูพ่นหวาน <laughs> อันนี้คือถุงเขียวนี่คือพวงทองเนาะ <laughs> ถุงแดงนี่คืออีดอนะ นี่ครูบอกว่าเอากระสอบมาไงนี่ เธอเอากระสอบมานี่นะ <laughs> มะนาวค่ะนี่มะนาวกับโอ้มะนาวได้เป็นร้อยมั้งครูเมื่อกี้ นะมะนาวกับ ลำไยพวงทองนะอยู่ถุงนี้อันนี้ลำไยอีดอนะคะ โอเคเดี๋ยวครูดาขออนุญาต เดี๋ยวขออนุญาตจบไลฟ์นี้ก่อนนะคลิปนี้ก่อนนะคะกับคลิปของการมาเที่ยวสวนลำไยของคุณครูอำพร ในส่วนของยนต์คีรีเคียงดาวแคมป์นะคะ ตอนนี้ครูดาขอบคุณมากๆนะคะถ้าจะเป็นไปได้ ฝากติดตามย้อนหลังให้ครูดากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะคะฝากช่องครูดาวาไรตี้ช่องแอฟฟ้าครูสุรีคำงามด้วยนะคะขอบคุณมากๆนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ เหนื่อยมากเลย ชาวสวนจำเป็น <laughs> ไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราเจอกันที่บ้านนะคะ ร้อนอีหลีเดี๋ยว เอานี่ นี่ อันนี้พวงไม่สวยนะ เก็บให้ดูนี่อันนี้คืออีดอนะคะ โอ้นะ อันนี้คือพันธุ์อีดอนะ พันธุ์พวงทองพันธุ์ชมพูพันธุ์เบี้ยวเขียวนะมีหลายพันธุ์นะคะนี่โอเค กินให้ดูที่คุณดากินนี่เกือบครึ่งกิโลแล้วมั้ง
น้ำตาลขึ้น200นี่ น้ำตาลขึ้น200นี่
เดี๋ยวรอ 2-3 วัน เดี๋ยวจะให้เบอร์โทรฉุกเฉินข้างบ้านไว้ก่อน ถ้าคุณดามาเนี่ยพาส่งโรงพยาบาลหน่อย น้ำตาลขึ้นนะมาชิมกันนี่นะครูเอาลูกใหญ่ๆมาเนี่ย ไหนละเขาแกะใส่กล้องหน่อย นี่
แต่ว่าแกะไม่สวยมีหัวมันขึ้นหัว อ่ะ เลือกเลย
เอาก้นมันสิอันนี้ครูเป็นหัวใช่ไหม ของครูดา
เป็นหัวค่ะ
นี่
อันนี้อะไร
อันนี้พวงทอง
อันนี้ก็พวงทองก็นึกว่าจะเอา <laughs>
อันนี้เบี้ยวเขียว ไม่ใช่เบี้ยวเขียว อันนี้อีดอนะอันนี้อีดอสีขาวในพวงทองนะคะไม่รู้สีมันออกไหมนะนี่ออกสีเหลืองทองอันนี้ออกขาวๆนะคะ
คนละไซส์เลยทำไมไม่เอาไซส์ใหญ่ๆล่ะ
นะ นี่ นะไม่รู้อันไหนไซส์ใหญ่ครู กินก่อน
มันไม่ใหญ่เอาเก็บไปหมด
ทั้งเล็กทั้งใหญ่นะหวานค่ะเพราะมันแก่จัดแล้วนะคะอันนี้คือพวงทอง ลูกใหญ่ๆ
อ่ะ นี่จ้ะ
โอ้ยเหนื่อย
อันนั้นพวงทองอ่ะ
อันนี้พวงทองอันนี้อีดอ
ก็สีใกล้เคียงกันเลย
ใกล้เคียงแต่ว่าออกเหลืองเนี่ย ออกเหลืองสนิมอ่ะทุกคนอันนี้นะพวงทองเหลืองสนิมอันนี้สีขาวนะคะ อีดอนี่อีดอ
คนว่าเหลืองน้ำผึ้งเหลืองสนิม
นะ อันนี้เหลืองน้ำผึ้ง <laughs> พูดจะเสียของเลยนะสีพันพวงทองสีเหลืองน้ำผึ้งนะคะนี่นะคะนี่นะสีเหลืองน้ำผึ้งอันนี้คุณอีดอนะคะสีขาวนวลนะคะนี่นะคะเดี๋ยวคุณดาก็จะกินให้หมด ไปก่อนลงคลิปขอกินให้ดู เม็ดเล็กนิดเดียวนะ โอเค อิ่มอร่อยหวานมากนะอย่าลืมนะคะ สิงหาคมนี้ ถ้ามาเชียงใหม่ อย่าลืมแวะสันป่าตองแวะมาที่บ้านห้วยโทงนะสวนยนต์คีรีเคียงดาวแคมป์นะคะ มีบ้านพักเป็นหลังให้พักมีพื้นที่ให้ตะกางเต็นท์ตั้งแคมป์มีบ้านสองชั้นโล่งๆ ให้กางเต็นท์บนบ้านได้กินลมชมวิวภูเขารอบด้าน 360 องศานะคะ ฝากด้วยนะคะ ฝากด้วย ยนต์คีรีเคียงดาวแคมป์เพจมีเข้าค้นหา search หานะคะ ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ไปอีหลีอีหลีอีหลีร้อน